เคแบบ
สวัสดีครับ วันนี้ แฮปปี้คอน พามาที่ หทัยราษฎร์นะครับ มาดูโรงงาน เก็บงานนะฮะโกดังคลังสินค้า ขนาด 30 คูณ 41 เมตรนะฮะสูงที่ 9 เมตรนะฮะก่อปูน 2 เมตรนะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการเก็บงานนะครับ ช่างจะเก็บตัวปิดขอบนะตรงประตูนะครับ อันนี้ หลังที่2นะครับ หลังแรกลูกค้าใช้งานไปแล้วนะฮะ ก็ประทับใจนะฮะให้เราสร้างขึ้นอีกหลังนึง เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันครับ เก็บขอบกันอยู่นะฮะ เสาจะเป็นเสาไวแฟลงนะครับ จะมีก่อปูนขึ้น 2 เมตร ครับ ลูกค้าเริ่มเอาสินค้ามาวางแล้ว โครงหลังคาจะเป็นโครงทรัสนะฮะเป็นโครงถักนะครับ ประกบคู่ นะฮะ ให้ดูภาพรวมๆนะครับ ผนังเมทัลชีต 0.4 นะฮะ หลังคาก็ 0.4 เป็นแบบคลิปล็อกนะฮะกันรั่วได้ดีครับ แปนี้จะเป็นแปโอเมก้านะครับ ให้ดู สวยงามนะครับ ระบบการผลิต ที่โรงงานทั้งหมดนะเป็นระบบสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็นำมาติดตั้งหน้างาน หลังนี้เข้าติดตั้งประมาณ ปลายเมษานะครับ พฤษภามิถุนาเดือนนี้ก็มิถุนาก็ 2 เดือนกว่านะครับ คาดว่าน่าจะส่งงาน วัน 2 วันนะครับ ตอนนี้เก็บเรื่องของ ตัวปิดขอบนะ ก็จะเป็นภาพรวมของ โรงงานทั้งหมดนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม สนใจติดต่อ 094 461 6644 นะครับ พิมพ์ แฮปปี้คอน โอเคครับ พามาดูด้านหลังนะฮะ ประตูม้วน ตัวนี้สูงที่ 6 เมตรนะครับ กว้าง สูง 5 เมตรครับ กว้าง 6 เมตรครับ ขออภัย ด้านหลัง เก็บขอบสวยงามนะครับ พร้อมส่งงาน ระยะเวลาติดตั้งแค่ 2 เดือน นิดๆนะครับ เกือบ 3 เดือน โอเค ผมพามาเดินรอบอาคารเลย ดูมุมสูงไม่ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่มีค่อนข้างจำกัดนะครับ ผมพยายามจะให้เห็น ภาพมุมสูงให้เยอะที่สุดนะฮะ โอเค ลึกเข้ามา 40 เมตรนะครับ อาคารหลังนี้ กว้างก็คือ 30 เมตรนะครับ ไม่มีเสากลาง นะครับ ประตูมีตรงนี้อีกบาน สวยงามมากครับ งานค่อนข้างละเอียดนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ โอเค สนใจสร้างนะครับ ติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0864662541 ทีมแฮปปี้คอน สวัสดีครับ